ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานสอสุขนันท์การช่างกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันท์และโรงจอดรถสอสุขนันท์นะครับผมก็ มาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนอื่นเลยขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ นัดไปดูงานแล้วก็เซ็นสัญญาแล้วก็จองมัดจำตอนนี้ยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็คือสร้างโรงจอดรถนะครับผม ทั้งหมดสามงานนะครับตอนนี้ยาวไปถึงนู่นแล้วนะครับผมก็ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับผมก็ มาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานบ้านน็อกดาวน์หลังนี้กันต่อนะครับผม ขนาดหกเมตรคูณหกเมตรในราคา สามแสน บาท สองห้องนอน หนึ่งโถง หนึ่งระเบียงนะครับพร้อมรากฐานทั้งหมดก็คือเป็นรากฐานคอนกรีตแบบนี้นะครับในราคา สามแสน บาทก็จะ ได้มาตามแบบ นี้ทุกอย่างทุกประการนะครับ อันนี้ก็จะให้วนดูรอบๆถ่ายก่อนนะครับเพราะไม่ถ่ายหลายวันแล้วก็วันนี้ตั้งใจจะถ่าย มากกว่านี้แต่ว่าเหมือนฝนมันมานะครับผมก็ถ่ายคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะกันนะครับ มืดมาอีกแล้วนี่เริ่มตกป๊อแปะป๊อแปะแล้วนะครับ ตอนนี้มีการเทสระบบไฟภายในแล้วนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ครอบ เชื้อราแปะแปดนิ้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยตักแค่ไหนนะครับอันนี้เราขึ้นไปดูด้านบนเพราะตอนนี้กำลังไล่ปูกระเบื้องยางนะครับซึ่งเป็นกระเบื้องพื้นภายในแต่ว่า บันไดกับพื้นระเบียงด้านนอกจะเป็นกระเบื้องจริงนะครับกระเบื้องแข็งนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งจะไล่ซีลวงกบ นะครับเพิ่งจะซีลซิลิโคนนะครับไล่เก็บรอยต่อรอยอะไรนะครับผมนี่ นะครับผมก็ ไล่ไปเรื่อยนะครับตอนนี้ก็ ไล่เก็บสีเก็บอะไรนะเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ <coughs> กระเบื้องห้องโถงนะครับตรงนี้เป็นห้องโถงเป็นกระเบื้องยางซึ่งลายกระเบื้องยางลูกค้าเป็นคนเลือกมาทั้งหมดครับทั้งลายทั้งสีทั้งอะไรลูกค้าเป็นผู้เลือกนะครับผมแล้วก็ฝ้า นะครับเป็นเฉพาะที่เราเลือกไว้ให้นะครับผมซึ่งมันจะแมทกันกับพื้น ของพื้นตัวบ้านด้วยนะครับผม เนี่ยพื้นกระเบื้องยางวิธีปูกระเบื้องยางง่ายๆทำตามแบบนี้นะครับ คือมันจะเป็นแผ่นกาวอย่างเงี้ยครับลอกออกมา เห็นไหมครับลอกแผ่นกาวมาเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็วางแล้วเราก็ตบแปะแล้วเราก็รีดไปเลยนะครับผม นี่ครับ ปูกระเบื้องยางง่ายครับผมซ่อมบำรุงก็ง่ายครับไม่จำเป็นจะต้องจ้างช่างถ้าสมมุติว่าอยู่ไปแล้วมันเกิดมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บเราก็ซ่อมเองได้นะครับ เปลี่ยนแผ่นเก่าใส่แผ่นใหม่หรือเอากาวยางแปะด้านล่างก็ใช้ได้แล้วนะครับผม นี่ อันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งจะมีหน้าต่างบาน ห้าสิบเมตรห้าสิบ สามช่องนะครับผมแล้วก็จะมีหน้าต่างบานสไลด์บานเปิดบานเลื่อนนะครับผมขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรสิบนะครับผมหรือเมตรแปดจุดห้าเนี่ยแหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก่อนนี้เพิ่งจะปูเสร็จยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมก็เดี๋ยวจะเข้ามาขัดแล้วก็เช็ดพวกน้ำเมือกกาวนะครับที่เราปู กระเบื้องนะครับผม อ่ะทีนี้ก็อันนี้นะครับ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ ก็เราจะปู แผ่นเต็มให้เสร็จเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเอาเศษมาลงมาลงมาลงนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ